มีผู้ถามมาอีกว่า กรรมของคนที่เรียนคาถาอาคมนั้นมีไหมครับ กรรมก็คือการกระทำมันมีกายวาจาใจ คาถาเนี่ยสมมติเราอย่างภาวนาพุทโธนะมะพะทะหรือว่าจะภาษาอะไร ภาวนาคาถาอะไรก็ทั้งทำให้เกิดความดีนึกระลึกในสิ่งที่ดีที่ชั่ว มันก็มีทั้งฝ่ายดีกรรมมาประกอบการกระทำทั้งกายวาจาใจมีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วแล้วก็ฝ่ายเฉยๆเป็นกุศลา กรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลที่เป็นอัพยากตา ส่วนที่เป็นธรรมที่เป็นอกุศลเนี่ย ไม่ดีไม่ชั่วนะ คาถาที่เราว่าโดยไม่รู้ความหมายเราก็ถือว่า เป็นที่ก่อของสติไม่ดีไม่ชั่วทำให้เกิดสมาธิเป็นอุเบกขา เวทนาแต่เป็นฝ่ายดีก็เป็นสุขเวทนาเป็นฝ่ายชั่วก็ทำให้เกิดทุกขเวทนาเนี่ย เพราะนั้นเราจะประกอบกรรมเนี่ย ในทางกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีเนี่ยเพราะว่าในการว่าคาถาเนี่ย เอาสติอยู่กับคาถา นะจนกระทั่งเป็น สมาธิ ก็เป็นอุเบกขาแล้ว สติอยู่กับคาถาจนกระทั่งเป็นสมาธิ ก็เกิดความเฉย อันนี้เราเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่วหรือฝ่ายเฉยๆขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ด้วยกายวาจาใจเนี่ยถ้าเราเอาไปใช้ฝ่ายดีฝ่ายดีก็สนอง ถ้าเอาไปใช้มันก็เหมือนแล้วก็เหมือนกับเราพวกที่แผ่เมตตาให้เขาเนี่ยเราประกอบกายกรรมวจีกรรมคาถาในฝ่ายดีภาวนาในฝ่ายดี เราจนกระทั่งจิตเป็นสมาธิในฝ่ายดีก็แผ่เมตตาให้เขา นั่นเป็นฝ่ายดี แต่ถ้าสมมติว่าเราภาวนาออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็เราเอาไปใช้ในฝ่าย แช่งสัตว์ให้พินาศเขาก็เป็นฝ่ายชั่ว การที่เราภาวนาแล้วจนจิตสงบเป็นสมาธินั่นก็เป็นฝ่ายเฉยๆจะไปใช้อะไรฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่ววิบากมันก็จะส่งผลมาเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามหลัก ผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วได้รับผลชั่ว เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามสภาพ พระพุทธเจ้าต่างๆที่เกิดขึ้นมาก็เกิดมันมีทานบารมีทานบารมี10 ทัศทานศีลเนี่ยขัมปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ย ก็สร้างมาในฝ่ายที่ดี นะก็รวบรวมฝ่ายที่ดีมาจนกระทั่งบารมีเต็มเป็นอุปบารมีเป็นปรมัตถบารมีถึงขนาดยอมสละชีวิตเนี่ยอย่างทานปรมัตถ์เนี่ย นะเป็นกระต่ายกระโดดเข้าไปในกองไฟเพื่อให้นายพรานกินเป็นอาหารที่กำลังหิวโหย ก็ถือว่าเจตนาของใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี นั่นเรื่องของพระโพธิสัตว์นะ ดังนั้นอย่างพวก ทำของทำอะไรเมื่อมีจิตมีสมาธินะ แล้วก็เอาไปเสกโน่นเสกนี่ ถ้าเป็นฝ่ายดีก็ดีได้ผลดีกลับมาถ้าเป็นฝ่ายชั่วฝ่ายไม่ดี ผลชั่วก็กลับมาสนองตัวเองอย่างเช่นเป็นผีกะผี กระสือกระหังเป็นปอบเป็นอะไรแต่มีอะไร พวกที่เล่นคาถาอาคม แต่เป็นใช้ไปในฝ่ายไม่ดีนะบางทีนะ ก็ถึงได้บอกพวกที่ไปล่าพวกผีโพงอะไรก็ดูคลิปวันก่อนเนี่ย ใช้เนื้อไก่เนื้ออะไรเนี่ยเนื้อหมูอะไรเนี่ยสดๆเนี่ยไปล่อมันก็ออกมาเป็นดวงๆนะ โหเห็นวิ่งไล่กัน ไปตีกัน <laughs> ไอ้ดวงนี่มันกำลังลอยเดี๋ยวก็หายแล้วก็ไปฉายพยายามตามดูเนี่ยอย่างนี้เขาก็ไปทดสอบกันจริงเท็จขนาดไหนก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ แต่ข้าพเจ้าดูในคลิปแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นเป็นดวงดวงแดงๆกัน ถ้ากระเดี๋ยวมันก็พอตีเข้าไปมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาอีกพอเอาไก่มาล่อ <laughs> กลับไปกัน แล้วก็พวก เล่นของเล่นอะไรแต่มีอะไรเนี่ยบางที ถ้าเราเดินในฝ่ายที่ฝ่ายชั่ว แล้วกรรมมันมาสนองแล้วมันก็มาสนองแบบที่ว่าไม่ดี งั้นเราเอากำลังสมาธิไปใช้ในฝ่ายที่ดี นะมันก็จะเกิดผลประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น แต่ยังไงก็ช่างมันก็ยังอยู่ในโลกเนี่ย เจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อดับทุกข์ไปนิพพานดีกว่าแต่ถ้ายังไม่เห็นทุกข์ก็แล้วไป นะก็ ไม่ควรทำความชั่วทั้งปวงทำดีให้ถึงพร้อมทำใจให้แจ่มใสที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้